สวัสดีครับ อาจารย์สุประเดชครับผมก็ เป็นการทำคลิปแบบด่วนๆนะฮะเพราะว่าเจอสถานการณ์ Mikrotik Cloud ล่มนะครับผมและทีนี้ทางพี่อู๊ด Mikrotik Tutorial เนี่ยก็แบบว่าเอ้ยอาจารย์สุเดชมาทำคลิปกันดีกว่านะฮะผมก็ทำคลิปแบบด่วนๆขึ้นมาเลยนะฮะหน้าเนอร์ผมยังไม่ได้เซตอะไรเลยนะฮะก็เสกคลิปขึ้นมาแบบด่วนๆให้นะครับผมก็ในคลิปนี้จะอธิบายว่า ตัว Cloudflare คืออะไรนะครับผมแล้วก็การทำ Dynamic DNS คืออะไรและมีประโยชน์ยังไง แล้วก็ Mikrotik เนี่ยซึ่งเป็นอุปกรณ์ network ตัวหนึ่งที่ผมใช้งานกันค่อนข้างบ่อยเนี่ย การที่เราจะใช้งาน Service Mikrotik Dynamic DNS เนี่ยกับ Cloudflare เนี่ยจะต้องมีการทำขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแบบ step by step เลยนะครับ โอเคครับ Mikrotik Dynamic DNS with Cloudflare API นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Cloudflare นะฮะเดี๋ยวผม Introduction คร่าวๆให้ก่อนนะครับผม Cloudflare เนี่ยเป็นผู้ให้บริการสิ่งที่เราเรียกว่า CDN นะครับผมก็คือ Content Delivery Network นะครับ ให้นึกอย่างนี้นะครับผมในยุคสมัยก่อนนู้นนะประมาณสักหลายปีแล้วประมาณสักเกือบ10 ปีแล้ว เวลาที่เราจะทำเว็บไซต์ขึ้นมา1เว็บนะครับผมเราก็ต้องไปเช่าบริการ hosting ใช่ไหมเขียนหน้าเว็บขึ้นมาตืดๆๆนะครับโอเคแล้วก็จะมีคนเข้ามาใช้งานจากทั่วโลกนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงการที่คนใช้งานทั่วโลกเช่นสมมติคุณอยากจะทำเว็บอีคอมเมิร์ซแล้วคุณอยากจะขายสินค้าไปทั่วโลกแปลว่าคนที่จะเข้าเว็บไซต์คุณเนี่ยจะต้องเข้ามาจากที่ไหนครับยุโรปแอฟริกาฮ่องกงจีนอเมริกาจากทั่วโลกใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะมารุมมาตุ้มมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับทีนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือว่าอย่างที่หนึ่งก่อนครับการเดินทางของ Data จากทวีปต่างๆมาจนถึงเซิร์ฟเวอร์ของคุณในไทยเนี่ยจะต้องวิ่งผ่านพื้นที่ที่เราเรียกว่า Interlink นะ Interlink ก็คือเป็น ไฟเบอร์ใต้ทะเลที่มันเป็นโครงข่ายหลักของโลกนี้อยู่ ซึ่งการเดินทางจากไอ้ตรงทวีปต่างๆของทั่วโลกเนี่ยมายังเซิร์ฟเวอร์ของเราในไทยเนี่ยมันช้ามากนะครับทีนี้ก็เลยมีคนคิดบริการหนึ่งขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเราทำเซิร์ฟเวอร์เป็นโครงข่ายไว้ตามทวีปต่างๆทำหน้าที่เรียกว่า caching ก็คือเก็บสำเนาของสิ่งที่มันแบบมีคนเคยเรียกผ่านไปแล้วเช่นผมเอาเว็บไซต์ผมไป register กับ Cloudflare ใช่ไหมครับผมทีนี้เนี่ย Cloudflare มีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่กระจายตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเขาก็จะ Copy เนื้อหาของเว็บผมเนี่ยไปแปะไว้ตามทวีปต่างๆเช่นแอฟริกาเอเชียอเมริกายุโรปอะไรพวกนี้ เวลาที่มีลูกค้าของเราเข้า เว็บไซต์ของเราเนี่ยจากต่างประเทศเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยแต่ว่าเขามาถึงเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งไปอ่าน Data ที่สาขาที่ของ Cloudflare ที่อยู่ที่ทวีปของใครทวีปของมันนะฮะดังนั้น Data ก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ CDN ง่ายๆก่อนนะฮะทีนี้ Cloudflare เองก็พัฒนาตัว CDN ตัวเองให้มันมีความเก่งกาจมากขึ้นนะฮะเช่นอะไรครับ อย่างแรกก็คือทำ fast pipe ใช่ไหมฮะก็คือใครที่เป็นลูกค้าของเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยก็จะวิ่งผ่านโครงข่าย Cloudflare ซึ่งใหญ่และเร็วนะฮะใหญ่ก็เพราะว่ามีโครงข่ายทั้งโลก เร็วก็เพราะว่ามีอยู่บนภูมิภาคใครภูมิภาคมันอย่างนี้นะฮะส่วนใครก็ตามที่เป็นพวกบอทหรือพวก crawler นะฮะ <coughs> บอทพวกนี้ก็จะเป็นบอทที่พวกคนเก็บข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาล้วงแคะแกะเกาเซิร์ฟเวอร์ของเราเพื่อจะดูว่าเรามีเว็บอะไรบ้างเพจอะไรบ้างพวกนี้บอทพวกนี้ <coughs> วิ่งไปตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าบอทอ่ะมันวิ่งเข้ามามันก็ทำให้ทรัพยากรบนเซิร์ฟเวอร์เราก็ต้องไปเสียเพื่อบอทใช่ไหมครับรวมไปถึงมันบอทมันก็ไม่ได้มีบอทดีๆมันมีบอทเร็วๆด้วยนะครับบอทที่จะมาโกยเก็บข้อมูลเราเพื่อไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีบริการ Cloudflare มาขวางดักหน้าเอาไว้นะฮะดังนั้นบอทพวกนี้ก็จะเจอแต่ Cloudflare Cloudflare ก็จะนี่ดีดทิ้งไปนะครับผมเข้ามาไม่ได้นะฮะรวมไปถึง attacker นะฮะเช่นสมมติคุณทำเว็บ e-commerce แล้วคุณขายดีมากใช่ไหมคู่แข่งไปจ้างแฮกเกอร์มาไอ้เอา DDoS ยิงถล่มเซิร์ฟเวอร์มันเลยสิเนี่ย 11 11 จะมาแล้วถล่มมาเลยนะฮะเอ๊ะนี่มันก็เลย 11 11 ไปเลยดีกว่าเนี่ยไม่เดี๋ยว1 1 เดือนใหม่นะอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปอ่ะยิงถล่มเข้ามาเลยยิงถล่มมาเสร็จเป็นไงครับเว็บเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะมันไม่ได้โผล่เข้ามาตรงๆเนี่ยฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงโดนยิงถล่มเละไปแล้ว แต่ว่าปัจจุบันเราเอาเว็บอะไรครับไปซ่อนไว้หลัง Cloudflare แฮกเกอร์ยิงมาก็เจอแต่ Cloudflare ครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จริงเราอยู่ที่ไหน ดังนั้นยิงถล่ม Cloudflare ไปก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยสะดุ้งสะเทือน เพราะว่า Cloudflare คือหนึ่งในCDN ที่โดนยิงถล่มติดอันดับโลกอยู่แล้วนะฮะ โดนแบบน่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะโดน 20 เทราบิตต่อวินาทีเฮียแกยังรอดอ่ะ เรียกได้ว่าโครงข่ายแข็งแรงจริงๆนะฮะ Cloudflare เนี่ย ทีนี้ Cloudflare ก็มีขยายขอบเขต service ต่างๆ มากมาย เช่น บริการ DNS บริการ Caching รูป Caching วิดีโอ บริการ Cloudflare Zero Trust ซึ่งผมเคยทำวิดีโอเล่ากับคุณภูไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูในที่ผมแปะลิงก์ไว้ก็ได้นะครับ เป็นบริการที่น่าสนใจมาก และอื่นๆอีกมากมายนะครับผม แล้วก็ Cloudflare ก็จะมี API ให้เราสามารถเขียนเชื่อมต่อเข้าไปใช้งาน service บางอย่างได้ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย service ตัวหนึ่งที่เราจะเรียกได้ว่าเอามาใช้งานครับ เราเรียก service นี้ว่า Dynamic DNS นะครับ อธิบายคอนเซปต์ของ Dynamic DNS ก่อนปัจจุบันเนี่ยก็คือหลายๆคนจะมีตัว network อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ แล้วตัวเราเตอร์ที่บ้านเนี่ยก็จะมี IP address ซึ่งขอสงวนไว้สำหรับพื้นที่ที่เรียกว่า Public IP address นะฮะจากผู้ให้บริการนะแล้วคุณก็สามารถที่จะวิ่งจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยกลับมาที่เราเตอร์ของคุณเพื่อไปใช้งานแอปพลิเคชันของคุณได้ เช่นอะไรครับ กล้องวงจรปิด เว็บเซิร์ฟเวอร์ database file server NAS เนื้อต่างๆ อะไรพวกนี้นะฮะ การที่เราจะใช้งาน service ตรงนี้ได้เนี่ย อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าผู้ให้บริการเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ซื้อสิ่งที่เราเรียกว่าบริการชื่อว่า Fixed IP address เนี่ย ค่า Public IP ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เรา จอง IP ใด IP หนึ่งเอาไว้ใช้คนเดียวนานๆนะฮะพอเอาจริงคือเขาเก็บไว้ขายนั่นแหละ <coughs> ดังนั้นเนี่ยทุก 24 ชั่วโมง IP ของเราก็จะเปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆอ้าวถ้า IP address เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราที่อยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยจะสามารถรู้ได้ยังไงว่าปัจจุบัน IP address ของบ้านเราคืออะไร และทำไม่ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะอะไรครับ วิ่งกลับมาที่เราเตอร์เราเพื่อที่จะใช้งาน service ต่างๆ ที่อยู่หลังบ้านเราได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยก็เลยมีบริการที่เขาเรียกว่า Dynamic DNS ครับ ก็คือเอาตัว IP address ที่เป็น Public IP address เนี่ยไปประกบกับชื่อชื่อหนึ่งเอาไว้นะครับ และทุกครั้งที่ผู้ให้บริการเปลี่ยน IP เรา มันจะมีเราเรียกว่า Dynamic DNS Client ครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะไป get เอาตัว Public IP มา ไปดูว่า เฮ้ย ปัจจุบันเนี่ย IP อะไรแล้ว แล้วก็ส่งไปอัปเดตชื่อว่า เฮ้ย สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่าhome.ตึ๊ดตึ๊ด net อะไรก็ว่าไปนะฮะ สมมุติคุณจดชื่อของคุณเอาไว้เป็น homeตึ๊ดตึ๊ด net แล้วทุกๆ ครั้งที่อะไรครับ Network Update IP ตัว Dynamic DNS Client ก็จะไปเอา Public IP ใหม่มา แล้วก็ไป Register กับชื่อ home.ตึ๊ดตึ๊ด net ของผมทำให้เวลาที่ผมอยู่นอกบ้าน ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม ผมก็สามารถเรียกมาที่ชื่อไอ้ home.ตึ๊ดตึ๊ด net เนี่ย แล้วกลับมาที่บ้านตัวเอง แล้วเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันตรงนี้ได้นะครับในอันนี้เป็นคอนเซปต์ของ Dynamic DNS ทั่วๆไป ซึ่งไม่ว่าคุณจะใช้ Dynamic DNS ยี่ห้ออะไรนะ เช่น No IP dyndns.org อะไรกันคือเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันทั้งสิ้น หลักๆที่คุณต้องมีคือ 1 คุณต้องมี Public IP 2 คุณต้องมีชื่อ แล้วก็ 3 คุณจะต้องมี Dynamic DNS Client 3 อย่างนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า Dynamic DNS ขึ้นมานะครับ ทีนี้ Mikrotik เองอ่ะก็เป็นเราเตอร์ที่มีบริการ Dynamic DNS ให้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ว่าเขาสามารถจะใช้คลาวด์ของ Mikrotik อ่ะไปอัปเดตชื่อได้นะคลาวด์ของเขาเนี่ยจะเป็นชื่อไอ้ตรงข้างหน้าที่ผม mark แดงๆไว้เนี่ยก็คือเป็น serial number ของอุปกรณ์เราครับ แล้วก็ .sn.mynetname.net นะครับ ทุกตัวจะมีชื่อของใครของมันไม่ซ้ำกันเลย เพราะว่ามันเอา serial number มาเป็นชื่อใช่ไหมฮะ เราจึงสามารถที่จะใช้บริการไอเนี้ยไอ Mikrotik Dynamic DNS เนี่ยแบบฟรีๆ ได้โดยที่ไม่เสียค่าบริการอะไรเลย แล้วก็มันก็จะอัปเดตตัวเลข IP address นี้ออกมาให้นะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ <coughs> ในช่วงประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคลาวด์ของ Mikrotik ล่มค่อนข้างบ่อย บ่อยแบบ ปีหนึ่งประมาณสัก 4-5 ครั้งได้ แล้วเวลาล่มครั้งหนึ่งเนี่ยก็หายไปนานประมาณวันหรือ 2 วันสำหรับSI ที่ให้แบบว่าบริการกับลูกค้าเนี่ยหรือที่มีการทำ service อะไรบางอย่างเอาไว้กับไอ้พวก ผูกไว้กับ Dynamic DNS ของ Mikrotik เนี่ยหลายๆคนก็จะลำบากตรงนี้มาก เพราะว่าอยู่ดีๆ อัปเดต IP ใหม่ไม่ได้ ชื่อไม่อัปเดตอะไรเงี้ยครับ ไม่สามารถวิ่งกลับที่เราเตอร์ตัวเองได้ ก็เดือดร้อนกันนะฮะ ก็เลยมีการทำแบบอะไรนะ ผมใช้คำว่าเทคนิคอีกแบบหนึ่งกัน ก็คือเราจะไม่ใช้ Mikrotik Dynamic DNS แล้ว แต่ว่าเราจะไปใช้ <coughs> บริการ Dynamic DNS ของ Cloudflare แทนนะครับผม <coughs> ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไป search Mikrotik IP Cloud Fail นะครับผม เนี่ยครับบานนะฮะในข่าวนะฮะก็มี ปัญหาอยู่ค่อนข้างบ่อยนะ ปีหนึ่งประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยมันก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้วผมเองก็เลิกใช้ตัว Cloud Mikrotik ไปนานมาเลยกันนะฮะ โอเคอ่ะเรามาดู requirement กันนะครับว่ากรณีที่เราจะ ใช้บริการDynamic DNS ของ Cloudflare เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะโอเค มาดูกันครับ อย่างแรกนะฮะก็คือคุณจะต้องมีข้อหนึ่งคือ Cloudflare Account ก็คือเราสามารถไปลงทะเบียนสมัครที่ www.cloudflare.com ได้เลย อันนี้เป็นฟรีไม่มีค่าบริการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถัดมาครับก็คือ Domain Name นะฮะ Domain Name ก็คือชื่อเว็บครับ ถ้าคุณอยากจะทำเว็บสักหนึ่งชื่อขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้บ่งบอกว่า เอ้ย เนี่ยบ้านฉัน เนี่ยมันเป็น IP อะไร ทีนี้ IP มันเปลี่ยนตลอด คุณจะต้องเอา IP มา map กับชื่อแทน เพื่อที่ว่าคุณจะได้จำชื่อได้ ไม่ใช่คุณประจำ IP ใช่ไหมฮะ ดังนั้นนะคุณจะต้องจดโดเมนมา 1 ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ซึ่งเมื่อจดมาเสร็จแล้วจะต้องชี้ name server ไปหา Cloudflare ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมให้เป็นอิสระของแต่ละท่าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้อหนึ่งก่อนคุณอาจจะมี domain name อยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีก็คุณก็ไปจดมา ผู้ให้บริการจดโดเมนของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ Namecheap GoDaddy Go เถอะพ่อนะฮะ dot อะไร แล้วก็สารพัดต่างๆนะแต่ละคนก็จะมีวิธีในการชี้ มาที่Cloudflare Name Server ของใครของมัน อันนี้ผมก็ปล่อยให้เป็น ท่าของใครของมันไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือคุณจะต้องมี domain name ซึ่งชี้มาที่ Cloudflare ครับ แต่ง่ายสุดเลย <coughs> ก็คือ คุณสามารถจดโดเมนกับ Cloudflare ได้ครับ แล้วมันจะ auto ชี้มาที่ Cloudflare อัตโนมัติให้นะฮะ ก็สำหรับคนที่อยากจะใช้เงินแก้ปัญหาวิธีนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็จดชื่อใหม่ไปเลย ไม่ต้องใช้ชื่อเก่าแล้วก็มาผูกกับ Cloudflare นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นปีหนึ่งมันประมาณสัก <coughs> 10 เหรียญ15 เหรียญแล้วแต่ว่าคุณไปจดโดเมนนามสกุลแปลกๆ หรือเปล่า ยิ่งยิ่งแปลกมากยิ่งแพงนะฮะ คุณต้องการอะไรอีกนะครับ มี global API key จาก Cloudflare นะฮะ เพื่อใช้ในการ list record ID เดี๋ยวผมอธิบายทีละ step นะครับผม อันนี้ดูดูไว้คร่าวๆก่อนว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะฮะ Domain API token จาก Cloudflare หลายคนงงนะอะไรวะเนี่ย มาเต็มหมดเลย Zone ID จาก Cloudflare Record ID จาก Cloudflare นะครับ แล้วก็ <coughs> สคริปต์ที่ใช้ในการอัปเดต IP ไปยัง subdomain ที่เราต้องการจะผูกเข้ากับระบบ Dynamic DNS นะครับ คือชื่อโดเมนที่เราจดมาเนี่ย เราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า subdomain เช่นผมจดมา suphadet.com ใช่ไหมฮะ ผมสามารถตั้งชื่อเป็น home1.suphadet.com ชี้มาที่บ้าน ผมสามารถตั้งชื่อ condo.suphadet.com แล้วก็ชี้ไปที่คอนโดผม ผมสามารถตั้งชื่อ office.suphadet.com ชี้ไปที่ออฟฟิศผมก็ได้ อันนี้เรียกว่าบริการ subdomain ซึ่ง subdomain เนี่ยไม่เสียเงิน เราเสียเงินจดโดเมนหลักมาแล้วนะฮะ subdomain ข้างหน้าสร้างได้อิสระสร้างได้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่คือทั้งหมดที่เราจะต้องมีนะฮะ อ่ะ มาดูทีละ step กัน เรื่องของ domain name นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณสมัครสมาชิก Cloudflare แล้วเนี่ยเขาจะมีเมนูที่ชื่อว่า Domain Registration ตรงนี้นะครับ คุณสามารถไป Register Domain ได้ก็ไป search เอากันเลยว่า คุณอยากจะจดเว็บชื่ออะไร แล้วเขาก็จะ list มาให้นะครับว่าไอชื่อที่คุณอยากจะใช้บริการเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ เช่นสมมุติผมอยากจะทำชื่อ vrdns.cloud เนี่ยเขาก็จะคิดอ่ะปีละ 15.18 เหรียญ ตอนนี้เหรียญหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ3 3 3 4 ก็คูณไปนะฮะ หรือถ้าเป็น vrdns.io เนี่ยราคาจะ 33 เหรียญ ถ้าเกิดว่ามีเติมนู่นเติมนี่หน่อยก็จะเหลือ 9 เหรียญอะไรเงี้ยครับเขาจะมี suggestion ขึ้นมาให้ อันนี้ตัวใครตัวมันเลยไปเลือกชื่อกันเอาเองนะครับ ถัดมาครับก็คือ global API key นะฮะ คือเวลาที่เราจะใช้งาน service อะไรสักอย่าง โดยเราเรียกสิ่งเราเรียกว่า API เนี่ยเขาจะต้องมีการรู้ซึ่ง key ของเรา key มันจะเป็นเหมือนเป็นรหัสยาวๆ มาสักบรรทัดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะไม่ให้password ของคุณหลุดออกไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่จะเอาไว้ยืนยันได้ว่านี่คือตัวคุณใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณมีpassword แล้วคุณพิมพ์password มาในแบบว่าช่อง command เนี่ย อันนี้ก็คือบรรลัยใช่ไหมฮะเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเรา gen API key ขึ้นมาให้ ซึ่ง API key เนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับ password เราเลยนะครับ ดังนั้น <coughs> ข้อ 1 ก่อน ก็คือห้ามให้คนอื่นรู้โดยเด็ดขาดนะครับนะจำไว้เลยนะฮะว่า global API key ห้ามหลุดเด็ดขาด แต่ถ้าหลุดแล้วเป็นไง ไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าหลุดกด change เปลี่ยน key ทิ้งไปเลยทำลาย key เก่าทิ้งไปเลยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ระงับเหตุฉุกเฉินได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่เราต้องใช้ API key ก็คือว่าเราจะต้องเอามารันสิ่งที่เราเรียกว่าคำสั่ง API เนี่ยในการยิงเข้าไปเพื่อให้ Cloudflare อัปเดต ชื่อตัว Dynamic DNS ของเรานะครับ ทีนี้ เราต้องใช้ API key หลายจุด เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดก่อน ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนนะเปิด Notepad แล้วก็จดเก็บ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 เอาไว้เลยนะฮะ โอเค อย่างที่1นะครับก็คือตัว global API key เนี่ยให้มาที่ตัวหน้า My Profile นะฮะ เลือก API token แล้วก็คลิกที่ view นะครับ คลิก view เสร็จปั๊บเขาจะถาม password เรา เรากรอก password ลงไป แล้วเขาก็จะเปิดหน้า API key มาให้ เราก๊อปแล้วก็แปะใส่ Notepad เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืม API key ห้ามหลุดนะครับ ถัดมาครับ <coughs> ก็คือเราเรียกว่า API token นะ API token เนี่ยก็คือว่าอย่างนี้ครับ Service ของ Cloudflare เนี่ยมีหลายส่วนด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็น global API คือ key ใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่เราจะไม่เอา key ใหญ่ไปทำอะไรมั่วซั่ว นะครับ เราจะต้อง gen เหมือนกับเป็น key ย่อย ซึ่ง key ย่อยจะมี permission แล้วกัน หรือว่าสิทธิ์ในการทำอะไรในส่วนต่างๆเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะครับ โดยที่สิทธิ์ที่เราจะ issue ขึ้นมากับกุญแจดอกเนี้ย key ดอกเนี้ยก็คือสิทธิ์ที่ชื่อว่า edit zone DNS ครับนะฮะอ่ะก็คือตอนที่คุณมาที่เมนู my profile แล้วก็ไปที่ API token ตรงนี้ครับ แล้วก็ไป create token ขึ้นมานะฮะแล้วให้เลือกหัวข้อ API token template เนี่ย แล้วก็เลือกเป็น edit zone DNS แล้วก็จะบอกว่าใช้ template ตรงนี้ นะครับ พอเลือกใช้ template เสร็จคุณก็ มาแก้ตรง token name ครับ token name นี้ก็คือให้สอดคล้องกับตัวโดเมนที่คุณจะใช้อัปเดต เพราะว่าเราสามารถ gen ได้หลาย key นะฮะ แต่ละ key ก็อาจจะเอาไว้ใช้งานกับ1 site 1ที่ก็ได้นะครับผม คือคุณอาจจะ gen key เดียวไปใช้กับทุก site ก็ได้ แต่มันก็มีความเสียวไส้อยู่ระดับหนึ่งนะฮะ ทุกทีผมจะ gen หนึ่ง key หนึ่ง site ไป แล้วเกิดว่ามีปัญหาก็จะได้จบเป็น site ไม่ต้องมาถล่ม site อื่นเพื่อแก้ปัญหานะครับ อ่ะงั้นเราตั้งชื่อ token name ให้มันสอดคล้องกับชื่อนะฮะ อย่างผมเองเนี่ยตอนนี้ผมจดโดเมนชื่อ vrtunnel.net จดเสร็จแล้ว และผมก็จะเอาบ้านผมเนี่ย ผมก็เลยตั้งชื่อว่า home.vrtunnel.net เนี่ย ผูกกับโทเค็นนี้ แต่ตรงนี้เป็นแค่ name เฉยๆ ไม่มีการผูกอะไรจริงจังนะครับ มันเป็น name เพื่อเอาไว้อ้างอิงเฉยๆ เท่านั้นนะครับ ถัดมาครับก็คือตรงโซน resource เนี่ย ก็คือ key นี้สามารถทำงานได้เฉพาะ specific zone ก็คือโซนที่ชื่อว่า vrtunnel.net เท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ให้เราคลิกเลือกมาได้เลย ถ้าคุณมีหลายชื่อมันก็จะมีหลายชื่อ list ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีชื่อเดียวก็เจอชื่อเดียวนะครับ จากนั้นเสร็จก็ไป continue to summary นะฮะ เสร็จแล้วตรงหน้า API token เนี่ยเขาก็จะมีสรุปนะ โอเคนะ คุณ Account นี้นะ คุณจะสร้าง key เพื่อใช้ในการ edit DNS ของชื่อ vrtunnel.net นะ แล้วก็กด create token ขึ้นมาครับ create token ขึ้นมาเสร็จแน่นอน เขาก็จะ list token ยาวๆ มาให้เป็น key แบบหนึ่งนะฮะ ให้ก๊อปเก็บใส่ Notepad เอาไว้ตั้งชื่อว่า API token ก็ได้ครับนะฮะแต่ว่าแน่นอนเหมือนเดิมครับ ห้ามให้คนอื่นรู้ ซึ่งแล้วก็ข้างล่างเขาจะมีคำสั่งมาให้นะฮะเป็นคำสั่ง curl ที่เอาไว้ยิงถาม API นะครับผม ตรงนี้ถ้าเราใช้ Windows คุณไปเตรียมโหลด curl for Windows มาใช้งานไว้ก่อน แต่ถ้าคุณใช้ Mac ใช้ Linux ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีคำสั่ง curl ให้อยู่แล้วนะครับ คุณจะก๊อป command นี้ไปแปะเพื่อ test ก็ได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเลยยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เราใช้แค่ API token key ตรงนี้นะครับ เอาอันที่ 2 นี้แปะใส่ Notepad ไว้ก่อนนะครับ อันที่ 3 ครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Zone ID ครับ ใน Zone ID ก็คือให้เรากลับมาที่หน้า dashboard นะฮะ แล้วเลือกมาที่เว็บของเราอะที่เราจดโดเมนตะกี้นะครับอย่างนี้ผมจด vrtunnel.net เนี่ย ตรงหน้า overview ครับ แล้วมาด้านขวาตรงเนี้ยมันจะมี Zone ID อยู่นะฮะ แน่นอน Zone ID กับ Account ID ก็ไม่ควรให้คนอื่นรู้เหมือนกันนะครับ ก็ก๊อปเก็บเอาไว้แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็น Zone ID นะครับ จะเห็นว่าเราใช้ key เยอะมากนะฮะในการที่จะไป gen API ตรงนี้นะครับ ถัดมาครับก็คือ Record ID แต่ว่าการที่เราจะได้มาซึ่ง Record ID เนี่ย อธิบายอย่างนี้ก่อน Record ID ก็คือตัวข้อมูลที่เราจะจดเป็นชื่อย่อยใส่เข้าไปอยู่ภายใต้ DNS ของเรานะครับ โดยที่คุณจะต้องไปสร้างชื่อที่คุณจะใช้งานไว้ก่อนนะฮะ ก็มาที่เมนูด้านซ้ายนะครับ เลือกไปที่ตัวเว็บที่เราจดทะเบียนมา อย่างผมจด vrtunnel.net มา แล้วผมก็ไปที่ DNS แล้วก็ record นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมตั้งใจว่าผมตั้งชื่อว่าอะไรครับ home.vrtunnel.net ตรงนี้ให้เราคลิก add record นะครับ เลือก type เป็น A นะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่ต้องการคือ home เฉยๆ ไม่ต้อง vrtunnel.net ไม่ต้องนะ เพราะว่าทุกชื่อที่อยู่ภายใต้ record เนี้ยมันชี้ไปที่ vrtunnel.net หมดอยู่แล้วนะครับนะก็คือใส่แค่ sub ข้างหน้าเดียวพอ แล้วก็ IPv4 address กรอกเลขอะไรที่เป็น IP address ไปก่อนก็ได้ อย่างผมเนี่ยกรอก 123.123.123.13 กรอกไปก่อน ให้มันมี record ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นตรง proxy status ตรงนี้ให้ปิดครับ เราจะไม่ใช้ proxy status นะฮะ ค่า TTL เป็น auto ครับอพอกรอกค่าได้ดังต่อไปนี้เสร็จแล้วก็กด save ข้างล่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมี record เรามี record แต่เรายังไม่มี Record ID นะ Record ID เนี่ยมันจะไม่แสดงผลออกมาโดยตรง แต่เราต้องใช้เขานะครับ ซึ่งการจะได้มาซึ่ง Record ID เนี่ยคุณจะเหนื่อยหน่อยนิดหนึ่งนะฮะ คุณจะต้องไป key command เพื่อไปดึง API มานะครับสำหรับตัว command เนี่ยผมก๊อปแปะเอาไว้ที่เว็บนี้นะฮะ pastebin.com/ykbkje2m ตรงนี้ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับ ซึ่งพอคลิกไปที่ลิงก์นี้เนี่ยคุณก็จะเจอ command ที่อยู่ใน text box ก๊อป command นี้มาก๊อปมาก่อนนะฮะ แปะใส่ notepad ไว้นะครับ ซึ่งเราจะต้องกรอกค่าอะไรไปใน command นี้บ้างนะฮะ อย่างแรกครับก็คือเห็นไหมฮะ ค่า zone ID zone ID นะฮะ แล้วก็ subdomain นะครับ ก็คือคุณไปก๊อปเอา zone ID มาแทนในช่องนี้ จากนั้นเสร็จ subdomain ก็คืออะไรครับ อย่างเมื่อสักครู่ผมบอกว่าผมจะจดชื่อ home.vrtunnel.net ใช่ไหม ผมก็เอา home.vrtunnel.net เนี่ยใส่แทนคำว่า sub ขีด domain ตรงนี้ ข้างล่างครับ x authorize email ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นอีเมลที่คุณใช้ในการล็อกอิน Cloudflare นะฮะ ก็คือเป็น Cloudflare account นั่นเอง <coughs> จากนั้นตามด้วยเนี่ย your API key ตรงนี้คือ global API key คีย์ใหญ่สุดที่ผมบอกไว้ว่าห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ เราก็มาแทนเอา global API key มาแทนค่า พอแทนค่าเสร็จทั้งหมดนะฮะ แล้วคุณก็เอาคำสั่ง curl เนี่ยไปรันใน curl command line รันเสร็จปึ้งโผล่ออกมา เขาก็จะคายค่าผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้ครับ โดยที่เห็นตรง ID ตรงนี้ไหมฮะ ID นี่แหละคือ Record ID ครับนะฮะ เราจะต้อง copy Record ID นี้เก็บเอาไว้นะฮะ โซน ID เราไม่ต้องเรารู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องจดอะไร แต่ว่าเนี่ยเราจด Record ID ตรงนี้เก็บเอาไว้นะฮะเป็นครับ นี่เป็นช่วงของการเก็บข้อมูลล้วนๆเลยนะฮะทำครั้งแรกจะเหนื่อยหน่อย แต่ทำบ่อยๆ เดี๋ยวชินไปเองนะฮะ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ใช้งาน Cloud Mikrotik ก็ง่ายดีนะ แค่ติ๊ก enable ก็จบแล้วนะฮะโอเคครับ ถัดมานะฮะก็คือเราต้องใช้สคริปต์ของ Mikrotik เนี่ยในการที่จะอัปเดตตัว Cloudflare API นะครับ สคริปต์นี้มีคนเขียนไว้ให้ที่ GitHub นะฮะ ก็ไปที่ address นี้เลยฮะ git.github.com/คุณchrisg661 เนี่ยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัว GitHub เนี่ยไปแปะให้ใน description ให้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีตัวสคริปต์ตรงนี้โผล่มา ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีตัวแปรที่เราต้องการใช้งานนะครับ ตัวแปรตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างตัวแปร token token อันแรกเนี่ย อันนี้ไม่ใช่global API นะครับ อันนี้เป็นตัว API ที่เราสร้างขึ้นมาเอาไว้ใช้กับตัวชื่อไอชื่อ home.vrtunnel.net ของเราอะที่เราไปสร้างแบบระบุ permission มานะตรงนั้นเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ zone ID ใส่ Record ID Record name ก็คือชื่อที่เราจะอัปเดตครับ ก็คืออะไรครับ home.vrtunnel.net ที่ผมตั้งขึ้นมาตะกี้นะฮะ จากนั้นเสร็จตรงเนี้ย the WAN if เนี่ยเราเรียกว่า WAN interface WAN interface คืออะไร ก็คือบน Mikrotik อ่ะมันจะต้องมี interface WAN ที่เอาไว้ออกเน็ตใช่ไหมครับ บางคนเป็น default คืออะไรครับ PPPoE out 1 บางคนเป็น ether 1 อันนี้แล้วแต่ว่าคุณใช้ interface สำหรับการทำเป็น WAN คืออะไร แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะใช้ PPPoE นะฮะ เพราะว่าเราจะต้องได้ Public IP จริง มาโผล่ที่ interface ของเรา <coughs> นะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ Mikrotik ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คุณจะต้องรู้เองว่าคุณใช้ interface อะไรเป็น WAN ของคุณนะครับ ถัดมาครับอ่ะสมมุติว่าเราก๊อปสคริปต์นี้มาใส่ Notepad แล้วก็แก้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 โทเค็นแล้วเราเอาสคริปต์นี้ไปใช้ตรงไหนนะฮะ ให้คุณไปที่ Mikrotik ของคุณนะครับ มาที่เมนู System แล้วก็สคริปต์นะครับ กดบวกขึ้นมานะฮะว่าเราจะเพิ่มสคริปต์ใหม่ขึ้นมา สมมติผมตั้งชื่อว่า Cloudflare Update หรือ CF Update นะฮะ แล้วผมก็แปะสคริปต์เนี้ยลงไป แล้วผมก็แปะ token Zone ID Record ID ทุกอย่างที่มันถูกต้องนี้ลงไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งกดโอเคนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจจะมีสคริปต์เนี่ยอาจจะงง ตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า CF Update นะฮะ แต่ว่าหน้านี้มันจะเป็น Cloudflare Update อันนี้อย่าตกใจ ให้เราใช้ชื่อ CF Update นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ ผมทำสไลด์ตรงนี้มาแล้วผมก็เบลอๆนะฮะ โอเค แต่ให้เรายึดชื่อ CF Update เอาไว้ โอเค คุณแปะสคริปต์ของคุณลงมาเสร็จแล้ว สังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะมีผมจุดที่ผม mark เอาไว้ 2 จุด ที่คุณจะต้องไปแก้สคริปต์นี้นะฮะ โดยที่ original ของคนเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาจะเขียนว่า check certificate เท่ากับ yes นะฮะสองจุดนี้ ให้คุณแก้เป็น check certificate เท่ากับ no นะครับ เสร็จแล้วค่อยกดโอเคเพื่อเซฟสคริปต์นี้ลงบน Mikrotik นะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น schedule นะ schedule ก็คือเป็นอะไรดีล่ะ เป็นการกำหนดตารางเวลาที่เราจะให้ทำอะไรบางอย่างซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้สคริปต์ผมชื่อว่า cf update ใช่ไหมฮะ ผมก็ตั้งชื่อมันว่า cf update แล้วผมก็บอกว่า interval เนี่ยก็คือทุก 5 นาที ตรงนี้มันจะเป็นชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ ความหมายก็คือว่าให้รันคำสั่งข้างล่างนี้ ทุกๆ 5 นาทีคำสั่งนี้ก็คือให้ไปรันตัวสคริปต์ที่ชื่อว่า cf update เนี่ยครับ /system script run cf update เนี่ยรันทุก 5 นาที นะครับ เวลาที่ IP เราเปลี่ยนเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็จะได้ IP ใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไง เมื่อคุณกดโอเคตึ๊ดๆเสร็จแล้วนะฮะ แล้วคุณกด run script หรือว่ามันครบรอบ 5 นาทีที่มันรันออกมาเนี่ย ถ้ามันสังเกตเห็นว่า Public IP ของคุณเปลี่ยนเห็นไหมฮะ CFDDNS เนี่ย Public IP change เป็นเลข 61.90.111.189 มันก็จะทำการอัปเดตให้ไปยัง Cloudflare ครับ กลับมาที่อันนี้เป็นหน้า DNS ของ Cloudflare เมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมฮะ ที่ผมเปิดไว้หน้านี้ ว่าผมตั้งชื่อว่า Home แล้วผมก็ใส่เลข 123.123.123.1 ซื้อใส่ผมใส่มั่วๆไปก่อน พอผมใส่มั่วๆเสร็จแล้วผมกดอัปเดต ผลก็คืออะไรครับ ตัวชื่อ Home ของผมเปลี่ยนเป็น IP Public ที่ผมใช้งานอยู่ในตัวปัจจุบันแล้วเรียบร้อย ทีนี้ตัว Cloudflare Script ของเราเนี่ยก็ พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ คุณไม่ต้องใช้งานตัว Mikrotik Cloud ในการอัปเดต IP ต่อไป แต่ว่าไปใช้งานของ Cloudflare เองนะฮะ ซึ่ง ข้อดีก็คือเสถียรกว่านะฮะ อัปเดตได้รวดเร็วกว่า นะครับผม แล้วก็โอกาสล่มก็น้อยกว่าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้และสงสัยนะฮะก็ทิ้งคำถามไว้ข้างล่างเดี๋ยวมาช่วยตอบให้นะครับผมก็อนาคตจะมี วิดีโออะไรนะฮะที่ผมทำร่วมกับพี่อู๊ด Mikrotik Tutorial หรือว่าผมทำว่างๆออกมาเองคือจริงๆตอนนี้ก็ชักเริ่มแล้วเหรอเริ่มเหงาแล้วออกมาทำวิดีโอ กลับมาทำรายการต่ออีกครั้งแล้วนะฮะก็ใครที่เป็นแฟนอาจารย์สุภเดชก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ